เช้านี้เรามาเก็บผักเคลกันดีกว่านะคะ แต่ว่าวันนี้จะเก็บสีม่วงนะคะ ต้นนี้เอาไปทำน้ำผักปั่นค่ะ นี่ค่ะวันนี้ก็จะเก็บไปเท่านี้นะคะ ก็จะมีผักกาดหอมอิตาลีด้วย แล้วก็มี ขึ้นช่ายนิดหน่อยนะคะ เอาไปผสมปั่นกันนะคะ จากนั้นก็เอามาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ล้างขี้ฝุ่นออกนั่นเองนะคะ ใส่สตรอเบอรี่แช่แข็งเข้าไปด้วย แล้วก็วันนี้เราจะใส่บีทรูทด้วยนะคะหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปแช่เวแช่เย็นไว้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะทุกคน ตามด้วยผักที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ พอดีว่ามีสับปะรดอยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะใส่ไปด้วยเลยนะทุกคนค่ะ ที่บ้านมีเลมอนนะคะ ปลูกเองลูกมันก็จะตะมุตะมินิดนึงผิวก็ไม่สวยนะคะ แต่ก็พอได้น้ำอยู่นะทุกคนค่ะ ก็บีบใส่ไปด้วยเลยจ้า เสร็จแล้วก็ใส่น้ำดื่มลงไปนะคะ ทีนี้ก็ปั่นเลยจ้า กลิ่นหอมมากเลยค่ะทุกคนค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้ว ข้นมากเลยใส่ผักเยอะ ถ้าจะใครไม่ต้องการให้ข้นมากขนาดนี้นะคะ ก็เติมน้ำเข้าไปอีกนะคะ
พร้อมดื่มแล้วค่ะ อร่อยมากๆเลย ลองไปทำกันดูนะคะ เพื่อสุขภาพ